ถบคลิปที่สองเด้อจ้าคลิปที่สองเปิดกล้องเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบพระคุณหลายๆเด้อเบิดทุกท่านเด้อ
อืมกล่องที่หนึ่งบานี้พี่น้อง
แยกกันเด้อ เดี๋ยวนี้ก็คู่ได้เดียว
แกะอีกแกะอีก
ผมสิมาแล้วลูกเอ้ย
เปิดกล้องจนตาลายเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแฮง
ตาลายแห้งแล้ว
เค้กยังเขี่ยไว้อะนะ
ไปแล้วเจ็ดกล่องเนาะ
เขี่ยไว้ไปเชื่อมามาตื่นว่าไพ่แบบมาเขี่ยไว้แท้
จะได้เป็นเพิ่น
เขียว่าให้เจ้าของบ่
ใช่เฮ้ย
ก็มีซองหรอก
อันนี้แม่อันนี้คือตาดีแท้วะ
กล่องนี้มีสองกล่อง
<laughs>
สอง
สอง
สองหลอก
เปิดไปแล
กล่องมีสองหล้อกจะเคยเห็นบ่แม่
ว เมื่อกี้นี่เจ็ดกล่องได้เนาะ แม่นบ่เมื่อกี้นี่เจ็ด
บอกคนเอาติดใส่กันเลย
เจ็ดกล่องแล้วเมื่อกี้นี่นะ อันนี้เป็นกล่องที่แปดของคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอยากเห็นแน่อยากเห็นว่ามีหยัง
ถาลุ่นนำกันอีกเลยพี่น้องเอ้ย
จะปาดมือตัวเองเลย
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
เต็มอายะ
สีผ้ากับผ้าน้ำมันผ้าห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวน้ำพาน้ำพล
ผ่าน้ำผ่าดังปลาลุง
ผ้าดัง
หลังจากดำหน้า เมื่อยๆ
แม่
ก็มาเปิดกล่อง
ไม่เมื่อยแล้วแม่
แบบว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจหลาย
กับความแบบว่า ความแข็งแห้งแล้วก็ความดีใจขึ้นมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย
บ่เมื่อยเลย
แมน
คือสิหายเมื่อยนะทุกคนดำหน้ามาเป็นเดือนน่ะ
ลูกผู้เลยให้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อย
นะเมื่อยแล้ว
ชื่นใจแหงลาย
มีแห้งหลายเดียวนี่นะ
ดำหน้าเป็นเดือนน่ะคือสิหายเมื่อยแล้วเนาะ
ใจใจคือมีพัดลมต่อยาวอีกเป็นต่อไว้ข้างหน้าดำหน้าต่อก็ได้
อีหยังอันนี้เปิดมาส่องได้กับป้า ผัดลม
ผัดลมป้า
เฮ้ยเอามาดู
มีอยู่ในเฮือนแน่แม่น้องแก้มบุ๋มอาเนยแล้วก็น้องค่ำเนาะแม่เบาก๊อปปี้อยู่วัดน้ำพี่น้องเอ้ยลายเจ้าพี่น้อง
แมลงนี่คือสิบได้แย่งของน้องหนัดเลยนะแมลงนี่นะ
อ่ะแม่
<laughs> เอ
แม่แม้ลงสิบได้
ย
อ่ะ
แย่ง
ของไผ่น่ะ
ยังบ่ได้มีสื่อตัวนี้เอาออก
เออ
บ่มีชื่อเขามีแต่ห้องไม่อยากชื่อนั่นแหละ
แมน <laughs> พ่อใหญ่จ่อยหัว
โอ้ย
โอ้ย
ตาเต้
<laughs>
แต่แม่แก้วมาจ้ะ
โอ้ใหญ่ค่ะแท้มาใหญ่จอยตัวได้ก็คือผักแท้
สีนี่ก็คืองามแท้
ดีงามเธอเด้
มีแต่สีงามๆเลย
เอาออกก่อนเฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้เฮ้ย
เด่นมาเสียงดังเจ็บ
ว้าวของไผ่นอ
ไม่อยากชื่ออะไรนะ
งามแต่ว่า
บ่มีสื่อกับเฮือนพ่อใหญ่จื้นแม่ใหญ่จอยนี่แหละ พ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นนี่แหละ
พอใหญ่จอย
ไม่ใช่จื้อ
โอ้ยแม่นคักปานหยังเลย
แม่แม่พาแม่มา
เบิ่ง
พา
<laughs>
ในเทิงก็ได้บ่ต้องไปเบิ่งในหันเบิ่งใน
มันอยู่พี่เฮ้ย
อ่า
กล่องหันโลด
อ่าเธอ
ไม่ใช่จื้อคือเสียงดังเลยนะ
เบิ่งในผ้าหัน
พ่อใหญ่จอยสนีป่าบ่
ตาเหลือกตาลายเลยเด้อนี่จักเวียนน้ำไฟเลยเด้อสิได้แย่งคนเลยเด้อสิได้แย่งแล้ว
อันนี้สนีป่าจ้า
ว้าย
ว้าว งามอลี
ดีเบิ่งตีมันก่อน
สนีป่าจ้า
สงสัยสิต้องตื่นสวยอยู่เด้อได้
ไม่
<laughs>
หลายอันมาผัด
ต้องแก้มบุ๋ม
โอ้ของแม่น้องแก้มบุ๋ม
โอ้ย ลายเด้
นึกว่าเพิ่นสิอ่านบ่ได้เพิ่น
อ
เอ
สีหวาน
อ่าน
อ
แหววเลย
สนี่เพิ่นอ่านหนังสือบ่เป็นหาตัวเอาโลด
กี้มาหลับกันไหมลูก
ว่าสิว่าสิแอบอยู่ได้
อย่าเอาลงเอาลงไปเนี่ยลูก
แม่แซ่นแม่ตัด
บ่หยอกกันพี่น้องเอ้ย
ให้แม่ตัดเด้
เว้านัวหัวม่วนไปนำเนาะ
เห็นบ่เฮ้ยเดี๋ยวตัด
เอากล้องลูกเอากล้อง
เก็บเอ้าคอยเด้อร้อยคอยเด้อเอามาลูกคอยลูกละคอยโอ้ยกูจะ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 แห้ง
ค่อยๆเด้อ
ไว้เด้อลูกเอ้ยมืดผ้ามืดพ้นคนยังกับท่านได้นี่
เฮาถ่ายคลิปนี่เฮาก็ย่านยังบ่ได้ลงหรอกตอนนี้เนาะคันบ่พาพ้นเศร้าผู้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
พูนแรกกำมาแล้วพูนแม่ละรีผู้มาเลย
จังได๋ก็ บ่ได้ลง
มาแบบว่า
ลง
เตรียมซอยกัน
มาแบบว่าเย็นๆเนาะ
แบบว่าลงบ่ลงบ่ทะบ่บ่ทันมื้อนี้เนาะก็น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
คือแบบว่าบรรยากาศก็เป็นใจเหมือนแม่น
น้องนั่งน้ำน้องนั่งน้ำ อ่ะเก็บไผ่กันเลยเก็บไผ่กันเลย
แบบ
เก็บไผ่กันเลย
แบบบุญเพิ่นก็มาแห้งโพด
กล่องลายๆนี่
เพิ่นเอาผ้าเอา
น้องต้านมาพี่น้องต้าน
มามาเด้อ
เอามานั่งเย็นก่อนเนาะ
มาไว้ไว้ มาเอาเย็นๆเด้อจ้า
คุณเอากล่องเขาทำไปปั๊บปั๊บ
เอ้ยน้องตาลมาน้องตาลพนักพัฒนาอันนี้ถวายถวายวัดเด้อจ้า
ถวายวัดเออ
สีสมงามแท้เนาะเกี้ยวอ่ำดำเนาะ
อืม
อันนี้อยากได้ตัวนี้บ่
นี่จ้า
บ่ของวัดก็คือของวัดแหละเนาะ
ของวัดก็คือของวัดอันนี้นั่น พญาจอย
อ้าวพญายจอยคือได้
เออทำไมจอยแล้วบำรุง
อืม
พญายจอยบ่ต้องจมมาเมื่อยได้อบานนี่เด้อมีชูกำลังอยู่เพียงพร้อมดิ
บำรุงพญาจอย แม่ใหญ่จืด
โอ้ยอย่าจืดอีกแล้วผ่านไปได้
แม่ใหญ่จืดคือได้ร้ายแท้หรือ
ของลายพี่น้องเอ้ยขอถ่ายเป็นซองส่องไปเลยเนาะ
ลายตาเลยเนี่ยมีคนจะลงไปลายตา
แม่น
พญาย
เป็นกล่องที่เท่าไหร่ล่ะเฮ้ย
โอ้ยลงหน้าลงหลังละบ่สนี่
ที่แปด ที่แปดตัวนี้เนาะ
เออที่แปดตัวนี้
ทั้งเบิดก็คือสิบสี่กล่องฮะแหละ
โบแมน
เออขายไปเลย
สี่กล่อง
ที่แปดเฮ้ย
กล่องที่เก้า
เออขายขายสนี่อุ้ยยันพ้นมา
กล่อง
เดี๋ยวคนมาให้เอา
ยันพ้นมาตอนนี้นะ
ตัวนี้ก็ลายตาเนาะลายตา
เข้ามาเข้ามา
จังได้ฮะก็เอามาครบอยู่แล้วสิบสี่กล่อง
ตัวนี้ เจนแบบว่า
ระวังตก
จะดีใจบ่ดีใจเจนอ่อนแห้งเจนในตัดกับบ่เป็นนะเนี่ย ตัดหน้าตัดหลังอยู่พญาพญาจอยเจนว่าเอ้ยจะเป็นตาบอดเด้เพราะว่า
<laughs>
ที่จริงเขาดีใจแห้ง
เราก็ตัดมือตัวเองซะเนาะ
ป้าไอ้ยังมาเลยทั้งหัวเขานะ
ดีใจแห้งข้าวเพ่นกับบริกิน
ปิดไว้นี่นะเขาจะเอาหามขึ้นไปไว้ทั้งเฮือนเลยตัวนี้
ป้า
ว้า
กระโดด
เพื่อนนี่ก็ออกไประบาดนี้ อันนี้ก็พูดลูกทางไงเลย
ว้าพ่อเฒ่าคิวก็ดีใจ
ปักต้มมันกินมาได้แต่ว่าท้องดังที่สุด
มีแต่ขนม
เอาไว้กองหั่นแหละลูกเอาไว้กองหั่นแหละเอาไว้กองหั่นแหละ
แต่ขนม
ผลสิมาแล้วเอาไว้กองก่อน
ไม่อะไรวะ
อ่า
อ่
มีแต่ขนม
โอ้ โอ้ขนมบอกเอาออกมาก็ได้ขนมมีขนมน่ะ
บอยังมีของอยู่เด้อ
โอ้
แต่มีแต่ขนมอย่างเดียวนะจ๊ะ
อู้ แม่ แม่อาเนย
อันนี้แม่แก้มบุ๋ม
อ้าวอีแหละแม่แก้มบุ๋ม
โอ้ยลายตาได้แม่แก้มบุ๋มเอ้ย
ว่าสิตลกเอาของแม่แก้มบุ๋มได้เมื่อกี้นี่
ตู้เย็นเย็น
กระคู่นี่กับแม่แก้มบุ๋มนะจ๊ะ
เฮ้ยเสียไปหดสวนบ่เฮ้ย
นี่ก็นี่กับขนมจ้าเอาไปเลย
ผมแห่งหล่น
ขนมกับของแก้มบุ๋มนั่นแหละ
แมนของเพิ่น
ผมแห่งหล่นอย่าหาบน้ำ
ฮะ ขนมเพิ่นให้ปันกันกิน
สี่สิบแล้วบ่พ่อ
กล่องที่สิบแล้ว
จนลืมเลยพี่น้องเอ้ยมันหลายเนาะ
บ่มีลืมแหล้วเบิ่งอยู่นี่นะเบิ่งจนตาลาย <laughs> ดีใจแฮง
มาห้ามเสือป้าแห้งอยู่บ่
ยังบ่แห้งนะแม่จะหากระสักบ่
ดีใจหลายท่านผู้ชมเอ้ย
ตกมาสิบเอ็ดครับ
เฮ้ออีหยังนี่
เพิ่นได้อาสนะอยู่บ่เพิ่นได้อาอาสนะมาปูอยู่บ่พระเพิ่นก็อยากได้อยู่อาสนะ
สงสัยเพิ่นให้ถวายบาตรเด้อนี่เด้อ
โอ้เด้อนี่
อันนี้ของของถวายผ้า
โอ้
ของดาวทุ่งดางอะไร
ของถวายพระขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
สงสัยแม่นเบิดเลยนี่นะ
อ
โอ้โอ้โอ้แม่นแม่น
แม่นเบิดเลยอันนี้นะอะ
เออแม่น
แม่นแล้วใส่กล่องไว้แม่
พอดีเพิ่นอยากได้อยู่เพิ่นอยากได้พอดีของแม่
เอาใส่แล้วแม่
ของแม่ยาชื่นกันเลยอัน
อ่ะเอาห้ามห้ามไปมาเลยเพราะ
โอ
อ
ห้ามเอา
้ยแม่นแม่นืแม่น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 
ม
อันนี้เฮาก็สิแกะ
แม่นได้แล้วได้แล้วบาทนี้ได้แล้ว
เฮาสิแกะกล่องใหญ่นี่เลยเนาะกล่องที่สี่มาแก้มหลังหมดที่สิบเอ็ด
กล่อง ที่สิบเอ็ดเนี่ย
กล่องที่สิบเอ็ดลงว่าวันที่สี่มันก็จะดีนั้น
เออ
ปตาหัวพี่น้องเลยลงหนา
จังหน่อยเพิ่นสิว่าตัวเพิ่นซะแหละ
แม่น
แก้วฮอดไลน์กล่องยังสิมากล่องที่สี่อยู่
แนวตั้งมา
ฉัน
พุ่น
จากสี่บ่มา
ให้เบิ่ง
จะปินมาสิบ่ตก
เอา เอาแม่อยากจืดแท้
อันนี้นะกระทบกระจุ่มโอ้
มันมีแนวสุกอยู่
ยาย
พี่พี่พี่
อย่าเพิ่มเหตุกันนะเฮาจังมาประกอบกัน
อืมอืม
มาลองประกอบเบิ่งว่าไผสิเฮ็ดเป็น
จักสิวุ่นซำใดตอนประกอบ
มื้อนี้สิบ่ได้ประกอบเด้อมื้อนี้เด้อ
แหล่กำมาแล้วบอกไว้ก่อนแหล่กำแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ทีนี้ก็ถึงแนะแนมเบิ่งอันผ้าอากาศพร้อม
สิเป็นมื้ออื่นสิเป็นมื้ออื่นลูกเอ้ยเบิ่งกำป้านับข้ามมาเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยไปตาสีหน้าแต่แก่งแค่นี้
แตกโลด
โดยโดย
อืม
ฮะ ใส่อยู่เจ้าสั่งแล้ว ยังครบน้อย
เอาพ่อพ่อ
อืม
จับเยิ่งเด้อ
กล่องที่สี่แล้ว
บางทีมีดแหลมพยานดิ
เบอร์สี่ได้ไหมว่าว่ากล่องที่สี่ตลอดเลย
กล่องที่สิบเอ็ดแล้ว
เออพญาจอย
ซอยกัน เพราะว่าพ้นสิมาตอนนี้ทุกคนกำลัง
พญาจอยเตรียมพญาจอย
สนี่เหือเต็มหน้าเลยตอนนี้
สีแดงแค่นี้
ลม ไปแม่ลูกพักกันเก็บผัดลมขับไปน้ำผู้
พัดลมพัดลม ท่านอยู่ตี
ทานทานทาน
ซอยกัน
ได้กระท่านในนอนหาปลาตังแหลนรถนี่
พัดลมเอาบูฮูองควายด้วยนี่เด้อ
สีแดงงามเท่านั้น
ป้า
น้องแก้มบุม
กิกกี้เขากิกกี้
น้องกิ๊กกี้เด้อค่ะ
เออ
ของกีกี้ก่อน
สุภาษีตากหมูแทบพญาจอย
อันนี้ ถวายเมสซี่เด้อจ้า
แม่ล้างไส้นะ
โอ้ เพิ่นดีใจเฮ้เฮ้เพิ่นน่ะ
อันนี้ก็เมสซี่คือกัน
โอ้
โอ้ยงามเนาะ
อันนี้ผ้าเด้อ
โอ้ ถวายพระถวายเมซี่มีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยพามันนี่เป็นตัวใด
อันนี้ก็ถวายผ้าเอา
โอ้
เอาคุณพ่อ
สีแดงอีกทามาต้องสีแดง
ถวายพระกะลายเตอะพี่น้อง
แม่เพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นให้ถวายผ้า
อืม
ถวายผ้าถวายแม่ซี
ดีเลยแม่ เพราะว่ามันอยู่ในวัดน่ะมีบ่แม่นมีอันเดียวสองอันเนี่ยบ่
โอ้ลงไปหันปฏิบัติธรรมกับยุ่งกบกูมือพอดีแล้วจะแม่ได้บุญได้กุศลหลายเด้
ฮ้อนก็ฮ้อน <laughs>
มีเจ๊
อ
ผู้มานอนปฏิบัติธรรมกัน
พออยากล่ำพอแล้วแม่ใหญ่จืน
พอสิลงคู่มือพอแล้วดอกมีบัตรลง
มีพัดลม
อ่า
คือสิบริญาตกันเลยเนาะไอ้มีดำเครื่องญาติกันไปญาติกันมา
เออ
ยายกับยายยองแกะอยู่มี
อีกอย่างยุ่งกินอยู่เบิดคืน
อืม
งงกินจะพูดเปิดไปนอนวัด
แม่น
เอาไปร้อยๆอันเก็บ
เอา อันนี้สนีป่าเหรอคะ
พัดลมอีกแล้ว
สนีป่าค่ะ
อื
สีหวานแล้วกันเด้อ
ม สีงามอะไร
อันนี้น้องนาดด้วยจ้า
โอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ สีงามคัก
อันนี้ห้องพญาจอยอันเดียว
<laughs> เอ้ย
พญาจอยตาเสียเด้อ
<laughs> พอขึ้นมาทางพี่มาขึ้นมาทางพี่มา
ห้องพญาจอยอันนั้น
โอ้ย ป้าโตอันนั้นก็แม่นห้องพ่อใหญ่จ้อยบ่
บอห้องฉันนี่ก็นั่งหน้า
อื
พญาจอยนี่อะนะ
ม คู่กันเลย
ได้แล้ว
สมว่าบ่มีคู่อะไรเฮานี่
โอ้ยังซองกล่อง
เร่งเร่งเร่งแหละมาเลย
<laughs>
ล่อลุดล่อลุดอยู่ดิ
ซุบซิบอะไรกัน
ซุบซิบอะไร
ซุบ
ล่อลุด
กันฮะ
ซุบซิบพัดลมใหญ่ใช่ไหม
สองกล่องลูกซิปยังนี่บักหวามาแล้วนี่โลกำมาเลยเฮ้ย
รอรถ อ่า
ไว้ได้ย่านได้ลูกเอ้ยย่านได้
แล้วนี่ก็สิพาปิดเครื่องแล้วเด้อพี่น้องว่า <laughs> บ่พาโหลดได้
มาพร้อมพ้นพร้อมลม
ไม่ได้หาเพื่อนนั่นเป็น
เบิ่งนะ
ตัดใจก่อนนะ
เบิ่งตา มือออก
นี่
เอ้ยยังไงนะ
ซ่องยังพอ
ป้า
กาแฟ
เอครับ
กาแฟผู้หญิง
ซุปเปอ ร์ ซุปเปอร์กาแฟ
อืมซุปเปอร์หูจักบ่ซุปเปอร์ <laughs> ว่าลำไย อะลำไยอีกโอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆ
อันนี้มันเพิ่นให้มาปลูก
โอ้แสดงว่ามันแซ่บ
มันมันมันแซ่บ
มันแซ่บได้นี่
อืม
ก็คูณปลูกนะฮะเด้
เออ
ในบ่ชวน
แม่นแม่
เออเออ
อืม
หลังว่า
ในสวนเขาง่วง
พัดลม
โอ้โหว่าของไผ่เนี่ย
เอามาเอามาเอามาเบิด
บ่ฮู้ว่าของไผก็ในเฮือนแม่ใหญ่จื้นนี่แหละ อืม
หงขายว่า
โอ้ย คืองามแต่ว่าบ่เคยเห็นได้แบบนี้นะ
ของแม่ยายชื่อเบิด
ป้าโธ่
น้ำดื่มได้แล้วนะ
แซ่บบ่
เป็นน้ำดื่มน้ำหยัง
เฮ้ยไปอย่าเจย
อันนี้คือเป็นขนม
ไอ้เที่ยวกับห้องไฟเที่ยวผูก
ป้าขนมพญาจอยพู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 
อืม อืม
อันนี้เป็นขนมเด้อ อันนี้กระทูบเนาะทูบ
อืม
เอาพอจะบอก
มามา
อ่า
เอา
กล่องสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง
ลุกต่อให้รถ
สุดท้ายท้ายสุดละเด้อ
แล้วก่อนจะท่ายพี่น้องบาดนี้
โอ้ยโห
ทางแห้งเนาะ
หูสิแตกเลยเคียวเอ้ย
คิ้วกับพ่อคิ้วเด้อ
เสียงสนั่นดีใจพี่น้องเอ้ยจังได้กะ ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าก็ห้องหึ่นหึ่นมาใกล้ๆแล้วบัดนี้
แม่นทั้งผ้าทั้งอีหยังแน่หนนะ
ถึงผ้าเอาในมื้อนี้อุ้ย
แต่ว่าเขาก็อยากถ่ายเพิ่นได้เห็นไวๆนะ
มันก็บ่ไหวดอกเพื่อเฮาสิลงให้เพิ่นเบิ่งอีก
เห็นกับบ่ได้ท่านน่ะลงคือเก่าแล้วลูกเอ้ยมึงแน่เลยความมาเบ่เลย
แม่น
เออ
บ่ทันมื้อนี้กับมื้ออื่นเด้อพี่น้อง
โอ้อันนี้ถวายผ้าเด้อ
หลาย
ยังแน่นะ
ถวายพระอันนี้ เดี๋ยวถวายพระก็สิถ่ายเพิ่นเบิ่งอีก
ไอคิวค่ะนี่
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยคิวกับงามมาดิ
อืม
นี่จะคืออัน นี่
สีงูดิน
เออไอคิวได้แล้วลูก
อันเนยอันนี้อันเนย
โอ้อันเนยอันนี้
ก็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 
โอ้อันเนยคือได้งามแท้วะ
ขอบคุณเพิ่น
มักได้ผมแบบนี้นะ
ทั้งหมดครับ
อันนี้ก็อันเนยเด้อนี่
โอ้อันเนยอีกแล้ว
โอ้อันนี้สุดท้ายเลยอันนี้
ดีพอดีพอดีไปห้องไม่อยากยื่นอีกของอันน้อยไปเห็ดแตกเด้
แต่ดอกอันนี้
อุ
ตัวนั้น
ก็มาว่า
้ย
อันเนยอันนี้ก็เอาอันเนย
ให้หัวตลอด ว่าให้หัวตลอด
อ้าโธ
เบิดแล้ วทุกคน
่
เอาไปไปเลยอีมาให้
ของ
สาธุ
จบแล้วพี่น้องวันนี้
คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อทางสกลนครพุ่นแหละญาติของแม่นจื้นของพ่อใหญ่จอยเองเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยที่แม่นซาดเพิ่นสวยเรือเนาะกระดอกกระเดี่ย ขอขอบพระคุณอย่างสูงให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเด้อบุญค้ำน้ำสู้เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้เจริญรุ่งเรืองเป็นห่มโพห่มไทรเด้อเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งครอบครัวแม่ยายจื้นป้า ทิ้งโท พี่น้องเอ้ย โยกสูงอยู่เพียงผ้าพุ่นแหละแม่ยายชื่นจะแม่นดีมกดีใจบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อพัดแต่เกิดมาแม่ยายชื่นก็ได้ บ่เคยเห็นอะไร
เกิดมาหาสิบปลายกว่าปีฮะก็เห็นคนแบบใจดีอเลียโล
ดี ดีก็ดีกระรักกระดอกเนาะ แม่นชาติบ่มีหยังสิซ้ำเลย พี่น้องเอ
แม่น้
ยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมนำกันเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อพี่น้องดีใจหลายพี่น้องแม่ยายชื่นก็เว้าสั่นตัวถูกทั่ว
อืม
แม่นชาติ
<laughs>
เอาพญาจ้อย
สวัสดีพี่น้องไปแล้วและอัน <coughs> นี่ญาติไปทางสกลนครหมดละผู้ใหญ่ใจดีขอให้เจริญรุ่งเรือง
แม่น
ทั้งพอจะจ่อยหายไปใส่วะ
ขอให้ไปเจริญรุ่งเรืองขอให้
เพิ่นเป็นทางป่ามาเพิ่นเมื่อย
อย่าลืม ขอให้กว้างให้ควง
เสียงจนหาย
ขอให้เป็นเจ้าเป็นนายใหญ่โตขึ้นไปขอให้มีคนนับถือลือหนา สาธุ ไม่จอยตื้นตันใจ
อืม ดีใจแฮง
ว่ายังก็บ่เป็น ดีใจแห้ง
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อญาติพญาจ้อยญาติพญาจื้อแม่อันญาติสนีนี่แล้ว
อืม
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้อันแบบท่านมื้อเช้าไล่เขายามมื้อแลงเด้อให้มีแต่คนหักคนแพง ให้มีแต่คนนับลึนับ
นับถือลือหนา
นับหยังก็นับถือลือหนาเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุสานี่ก็จักบ่จักแม่นสิเว้า
ลงอีหลัง
แบบ
แมน
แบบเฮาเฮาเห็นแบบมันจะคือห่านพัดลม <laughs> บ่จักแม่นสิว่ามันแม่นห้องสนี
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้
อ๋อ
อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ญาติเพิ่นใหญ่จอยมีใหญ่จื้อนี่ก็ให้ เป็นห่มห่มโพมใส่ให้ลูกให้หลานให้เย็นคือพัดลมนี่เด้
จ้า
อสาธ
สาธุ
ุ
ขอให้คนอยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อผากมาให้นี่ ทำสิเปิดแล้วแม่จื้อนอนตื่นสวยอะไรกันแน่เนี่ยอยู่ดีมีแห้งให้เย็นห่มเย็นพัดลมขอบคุณ
จักสิอวยไปทางใดแล้ว
ย่านห้องไผห้องมันเหรอวะ
ขอบคุณหลายๆ สาธุ
แมน
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อญาติพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จืดให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็ง
มาดูฮาลา
อุ้มลูกอุ้มหลานเบิดแม่นลูกแม่ใหญ่จืดขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอาแหละเด้อน้องนัดก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขคือพัดลมเด้อให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าผ่าเหลือบแห้งเขายะเลยตอนนี้นะถึงได้กับพบพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายด
มามาเผื่อแม่ สีบายดี